ถ้าสมมุติว่าจุดนี้เนี่ยค่ะคุณหมอมันกลับมาสงบมันอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ทองคำโลกมีโอกาสร่วงกลับมาแตะประมาณ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์พอจะเป็นไปได้ไหมคะสำหรับ
สองพันห้าร้อย เนี่ยน่าจะค่อนข้างยากแล้วกันในเชิงภาพรวมที่จะตกได้ถึง สองร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ยที่ผ่านมา สิบ เดือนยังไม่เคยเกิด ดังนั้นโอกาสที่จะเกิดถามว่ามีไหมมันมีอยู่แล้วฮะถ้าสงครามหยุด
ค่ะ ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยมีการชะลอในการซื้อทองคำแล้วอาจจะซื้อในปริมาณที่น้อยลงหรือว่าบางส่วนมีการหยุดซื้อไปแล้ว
จริงๆหลายฝ่ายก็มองว่าเพราะราคามันสูงเกินไปนะครับ
ค่ะ
แล้วธนาคารกลางเขาหยุด แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมเคยให้สัมภาษณ์หลายครั้งแล้วว่านโยบายของธนาคารกลางเนี่ยเขาเป็นนักลงทุนระยะยาว และก็การลงทุนของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อขายอะไรบ่อย
การเลือกตั้งเนี่ยจะส่งผลต่อสินทรัพย์อย่างทองคำมากน้อยแค่ไหนคะ
นโยบายหลักๆของทั้งสองพรรคเนี่ยจะมีนโยบายการเงินที่เป็นติดลบ นั่นหมายความว่าไม่ว่าใครจะมาเนี่ยสหรัฐต้องหาวิธีในการปั๊มเงินเข้าสู่ระบบการเงิน ซึ่งแน่นอนการปั๊มเงินแบบนี้ ตรงนี้ก็จะนำมาสู่การที่ดอลลาร์มีโอกาสที่จะอ่อนค่า แล้วก็ทำให้ราคาทองพุ่งสูงขึ้นอีก
ถ้าสมมุติว่าจุดนี้เนี่ยค่ะคุณหมอมันกลับมาสงบหรือว่ามีความเบาลงกว่าณปัจจุบันมันอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ทองคำโลกมีโอกาสร่วงกลับมาแตะประมาณ สองพันห้าร้อย ดอลลาร์พอจะเป็นไปได้ไหมคะสำหรับคนที่รอราคานี้อยู่
ต้องบอกว่า สองพันห้าร้อย เนี่ยน่าจะค่อนข้างยากแล้วกันในเชิงภาพรวมที่จะตกได้ถึง สองร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ยในภาพตรงนี้ที่ผ่านมา สิบ เดือนยังไม่เคยเกิด ดังนั้นโอกาสที่จะเกิดถามว่ามีไหมมันมีอยู่แล้วฮะถ้าถ้าสงครามหยุดหรือสงบ
ค่ะ
แต่อย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ว่าจริงๆการพยายามที่จะเจรจาสงบศึกเนี่ยไม่ว่าจะสหรัฐอเมริกาส่งรัฐมนตรีต่างประเทศมาคุยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะบริงเกนก็ดูแล้วภาพรวมไม่ได้มีผลอะไรเลยนะครับ
ค่ะ
หรือการเจรจาโดยกลุ่มคณะอื่นๆทั้ง ยู เอ็น เองก็ไม่ได้ผลอะไร ดังนั้นก็เลยไม่ได้คิดว่าจะมีการเจรจากันรู้เรื่อง แล้วก็หลังจากที่บริงเคนกลับก็ยิงต่อสู้กันต่อ แล้วอิสราเอลก็ลุกเข้าไปในเลบานอนมากขึ้น เลบานอนก็มีการตอบโต้มาบ้าง ดังนั้นภาพหลักๆเนี่ยเรื่องสงครามความตึงเครียดเนี่ยดูแล้วเหมือนกับไม่มีจุดจบนะฮะไม่มีจุดจบ เพราะทุกคนก็ยังเป็นลักษณะที่จะเอ่อเข้ายึดพื้นที่หรือการฆ่าล้าง พื้นที่ตามเป้าหมายทางการทหาร ซึ่งก็เลยดูเป็นสงครามที่ยืดเยื้อมากๆนะครับ และหลายฝ่ายก็ยังกังวลว่ามันอาจจะทำให้เกิดการขยายลุกลามจนไปถึงสงครามที่อยู่นอกภูมิภาคณขณะนี้ แล้วก็อาจจะนำไปสู่สงครามที่ใหญ่กว่านั้น ซึ่งก็ไม่อยากให้เกิด แต่ถ้าเกิดก็จะทำให้ราคาทองคำยิ่งพุ่งขึ้นไปใหญ่
ค่ะ
นะครับ แต่โดยสรุปก็คือว่าจะสงบไหมดูแล้ว ในระยะสั้นยังไม่เห็นไม่เห็นสัญญาณใดๆครับ
ค่ะ ในอีกฝั่งหนึ่งเรื่องของที่ สองสาม วันนี้ค่ะ จะมีข่าวเรื่องของธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยมีการชะลอในการซื้อทองคำแล้ว อาจจะซื้อในปริมาณที่น้อยลง หรือว่าบางส่วนมีการหยุดซื้อไปแล้ว คุณหมอมองว่ามันเป็นเพราะสาเหตุว่าตอนนี้เนี่ยทองคำมันมีราคาสูงเกินไป หรือว่าจำนวนทองคำเนี่ยมันเพียงพอต่อความต้องการของธนาคารกลางแต่ละประเทศแล้วคะ
จริงๆหลายฝ่ายก็มองว่าเพราะราคามันสูงเกินไป นะครับ
ค่ะ
แล้วธนาคารกลางเขาหยุด แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมเคยให้สัมภาษณ์หลายครั้งแล้วว่านโยบายของธนาคารกลางเนี่ย เขาเป็นนักลงทุนระยะยาว และก็การลงทุนของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อขายอะไรบ่อย
ค่ะ
การที่ราคาทองคำณขณะนี้ยังอยู่ใน all time high เป็นเพราะบรรดากองทุนต่างๆที่ยังมีการเข้าซื้ออยู่ทุกวัน ซื้อแล้วก็ขายซื้อแล้วก็ขายอย่างเช่น เอส พี ดี อาร์ เมื่อสองวันก่อนมีขายทำกำไรออกมาสองตันเศษ แต่เมื่อวานนี้เองก็ซื้อกลับมาตันเศษ ดังนั้นก็เป็นผู้ซื้อ และผู้ขายทั้งในตลาดโลกและในตลาดของแต่ละภูมิภาค ดังนั้นตรงนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับธนาคารกลาง ธนาคารกลางเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนโยบายในระยะยาวเท่านั้นเอง เพียงแต่ว่านโยบายตอนนี้ของธนาคารเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้ขัดแย้งต่อการขึ้น หมายความว่าก็ยังเป็นผู้ซื้อและเก็บ แต่ว่าธนาคารกลางของแต่ละประเทศเนี่ยก็คงไม่ได้เป็นผู้ไล่ราคา หรือไม่ได้เป็นผู้เก็งกำไรในตลาดทองคำนั่นเอง ดังนั้นในภาพหลักๆก็คือดู สภาพการลงทุนของกองทุนใหญ่ๆในระดับโลกที่ diversify เงินจากบอนด์หรือสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาสู่ทองคำส่วนหนึ่ง ก็เลยทำให้ทองคำยังขึ้นอยู่ในปัจจุบันครับ
ค่ะ สำหรับอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจะเป็น Key Event ใหญ่ที่สุดในเดือนของพฤศจิกายนที่จะถึงเนี่ยค่ะ ก็คือเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ เอ่อ คุณหมอมองว่าเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ยจะส่งผลต่อสินทรัพย์อย่างทองคำมากน้อยแค่ไหนคะ
ตรงนี้เราก็ต้องมาดูกับนโยบายของแต่ละพรรคนะครับ ซึ่งเราได้ทำกราฟไว้ให้ แต่อยากจะกลับมาดูในกราฟของนโยบายพรรคหน้าตรงนี้ ถ้าถ้าขยายได้ก็จะได้เห็นได้ชัดขึ้นนะครับ แต่พูดง่ายๆว่านโยบายหลักๆของทั้งสองพรรคเนี่ย ไม่ว่าจะพรรคใดพรรคหนึ่งมานะจะสีแดงหรือสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะมีนโยบายการเงินที่เป็นติดลบ เพียงแต่แฮร์ริสเนี่ยอาจจะมีการเงินที่ติดลบระหว่าง สอง ล้านล้านถึง สามจุดห้า ล้านล้านเหรียญ ในขณะที่ทรัมป์เนี่ยนโยบายการเงินเนี่ยจะติดลบมากขึ้นนะฮะไม่ใช่ติดลบเท่าเดิม ประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านล้านถึง สิบ ล้านล้านเหรียญ นั่นหมายความว่าไม่ว่าใครจะมาเนี่ยสหรัฐต้องหาวิธีในการปั๊มเงินเข้าสู่ระบบการเงินนะฮะเพื่อที่จะตอบสนองนโยบายของรัฐบาล ซึ่งแน่นอนการปั๊มเงินแบบนี้ไม่ได้เป็นการสร้างรายได้จริงๆจากการค้าขาย ไม่ได้มาเป็นจาก balance sheet positive แต่เป็นเรื่องของการปั๊มเงินเข้ามา ตรงนี้ก็จะนำมาสู่การที่ดอลลาร์มีโอกาสที่จะอ่อนค่า แล้วก็ทำให้ราคาทองพุ่งสูงขึ้นอีกนะฮะ ฉะนั้นโดยสรุปก็คือถ้าทำมานโยบายการเงินต่างๆเนี่ยน่าจะทำให้เกิดความผันผวนตึงเครียดแล้วก็ดอลลาร์มีสิทธิ์อ่อนได้เยอะ เพราะใช้เงินมากแล้วก็ทองจะพุ่ง ในขณะที่ฝ่ายแฮร์ริสก็จะทำให้ทองขึ้นเหมือนกันแต่ความผันผวนหรือการขึ้นอาจจะน้อยกว่าทรัมป์นะครับ ดังนั้นไม่ว่าใครมาเนี่ยทองคำก็ยังถือว่าได้ประโยชน์ในเชิงของการน่าลงทุนทีเดียวครับ